เรามาดูกันครับว่า รอยเชื่อมสวย รอยเชื่อมเต็ม แต่ทำไมถึงเชื่อมไม่ติด ทั้งสองฝั่งเลยครับ จะเห็นว่าหลุดออกมาเกิดจากอะไร เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กันครับ สวัสดีครับ เหตุผลของการเชื่อมไม่ติดตรงนี้ ทั้งๆที่แนวเชื่อมสวย เกิดจากอะไร เราจะแบ่งเป็นสามข้อนะครับ ข้อแรกหนึ่ง คือมันมีความต่างกันมากระหว่างเนื้อโลหะสองชิ้น นะครับ ที่เป็นบาง และหนามาก เพราะฉะนั้นในการใช้ กระแสในการเชื่อม มันจะทำให้ ตั้งกระแสยาก ถ้าตั้งสูงไปเหล็กตัวนี้ก็จะทะลุ ตั้งต่ำไปเหล็กตัวนี้ก็ไม่ละลาย อย่างเช่นในคลิปนี้ นี่คือปัจจัยแรก ปัจจัยที่สอง วิธีการเชื่อมที่ผิดพลาด อย่างเช่นในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ที่เรามาให้ดูกัน แนวตรงนี้ผมสอบถามผู้เชื่อมแล้ว ผู้เชื่อมได้ทำการเชื่อมแบบเชื่อมลงในแนวดิ่ง หมายความว่ามีการตั้งชิ้นงานขึ้นในลักษณะนี้ แล้วเชื่อมลงแบบนี้นะครับ ซึ่งในทฤษฎีการเชื่อมนั้น การเชื่อมลงเป็นวิธีที่ผิด ด้วยเหตุผลอะไรนั้น เรายังไม่กล่าวตอนนี้ ข้อที่สามคือ นะครับ ผู้เชื่อมไม่มีความเข้าใจในงานเชื่อมนะครับทำให้ เชื่อมได้ออกมาคุณภาพงานไม่ดี และต้อง มา เรียนทฤษฎีกันใหม่ว่าทำไมมันถึงเชื่อมไม่ติด ลักษณะภายนอกสวยงามเป็นเกล็ดสวยงาม เชื่อมเต็ม เชื่อมดูแล้วสวย แต่พอเราตีออกมาจริงๆแล้ว นะครับ ไม่แข็งแรงเท่าที่ควร ตัวนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพไปดูนะครับ อ่า เรามาดูรอยเชื่อมตรงนี้ อ่า ตัวนี้ จะเห็นว่ามันก็เชื่อมเต็มนะครับ ไม่มีสแลกไม่มีอะไรตัวนี้ แต่เป็นการเชื่อมลงเหมือนกัน ฉะนั้นในการสันนิษฐานเนี่ย เชื่อมลงตัวนี้นะครับ เหล็กบาง เหล็กหนา คนเชื่อมไม่มีความรู้ และเป็นการเชื่อมลงถ้าเชื่อมที่ผิด ทำให้ตัวนี้มีความเป็นไปได้ที่จะไม่แข็งแรงนะครับ โอเค นี่คือแนวเชื่อมฝั่งนี้ ถ้าเรามองดู อ่า ถ้าเราดูตรงนี้ จะเห็นเลยว่ามันเป็นเกล็ดสวยเลย แนวเชื่อมครับผม เกล็ดสวยเลย เป็นสิ่งที่แบบ เราบอกว่าเออเชื่อมดี เชื่อมดีแล้ว แต่ในความเป็นจริงคือมันไม่ติดเลยนะครับ น่ากลัวมากนะ งานเชื่อมแบบนี้มันซ่อนรูปอยู่ข้างใน ถ้าเป็นโครงสร้างที่ไม่แข็งแรง ไม่ต้องการความแข็งแรงมากก็ไม่เป็นไรไป แต่ถ้าเป็นโครงสร้างที่อย่างเช่น เราต่อรถพ่วง ต่อรถเครน ต่อรถยนต์ แล้วมันมีการขยับเขยื้อนตลอดเวลานะครับ ตัวเนี้ยอันตราย ทำให้มันค่อยๆฉีกค่อยๆแขกออกมา ในชิ้นส่วนที่สำคัญ เพราะฉะนั้น การเชื่อม นะครับ ไม่ใช่ว่าครูพักลักจำอย่างเดียว แต่ต้องเข้าใจในท่าเชื่อมด้วย ว่าท่าไหนคือเชื่อมได้เชื่อมไม่ได้ วิธีการไหนนะครับ เชื่อมแต่ละแบบต่างกัน ครับสำหรับฝั่งนี้เราจะเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันเป็นการเชื่อมลักษณะเดียวกัน มีการทดสอบในการตีให้ฉีกเหมือนกัน ครับ ตีให้ฉีกเหมือนกัน แต่นี่มันการทำสีแล้วนะครับ จะเห็น ว่าฝั่งเนี้ย อืมตีแล้ว แนวเชื่อมตรงนี้ไม่ฉีกออกจากเหล็กหนา นะครับ ตรงนี้ก็มีปัจจัยที่แตกต่างจากแนวที่มันไม่ติดเมื่อกี้ฝั่งนู้น ฝั่งนี้นะครับ ก็มีการใช้ไอ้นี่ผ่าดู นะครับ เจียมือผ่าดูก็มีการเชื่อมติดดี ตีออกแล้ว เหล็ก บางละลายฉีกติดมากับแนวเชื่อมที่เกาะอยู่กับชิ้นหนาคือชิ้นนี้ ทั้งๆที่ลักษณะแนวเชื่อมไม่ต่างกันเลย ลายเชื่อมคล้ายกันหรือว่าเหมือนกันมากนะครับ เป็นการเชื่อมจากคนคนเดียวกัน ทั้ง สองรอยที่รอยที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ฝั่งนี้สิ่งที่แตกต่างคือท่าเชื่อม ฝั่งนี้เราใช้ท่าเชื่อมแนวราบนะครับ เชื่อม ท่าราบเป็นการต่อฉากท่า เชื่อมท่าราบทำให้การซึมลึก ของเหล็ก ของบ่อหลอมละลายเหล็กนะครับ เป็นไปตามทฤษฎีที่จะเชื่อมแล้วบ่อหลอมละลายจะซึมลึกกว่าท่าเชื่อมลง นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันตรายมากนะ ถ้าเกิดใครไม่รู้แล้วเอาไปใช้งานผิดท่าเชื่อม นะครับ ซึ่งท่าเชื่อมลงในการเชื่อมในเมืองไทยแทบจะ ไม่มีใช้งานเลย ตามทฤษฎีจะใช้งานเฉพาะท่าเชื่อมขึ้นเท่านั้นนะครับ จะไม่มี downhill จะมีแค่ uphill สำหรับเชื่อมทั้ง ซี โอ ทู ทั้ง เชื่อม TIG นะครับอาร์กอนแล้วก็เชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ เชื่อมธูปนั่นเอง โอเคนะครับ ครับผมกล่าวสรุปนะครับสำหรับคลิปตัวนี้การเชื่อมเหล็กนะครับท่าเชื่อมสำคัญมาก ความเข้าใจในการทำงานช่างสำคัญมาก นะครับ ประสบการณ์สำคัญมาก การตัดสินใจสำคัญมาก ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วจะเกิดเคสแบบนี้นะครับ เชื่อมสวยแต่เชื่อมไม่ติด แล้วก็พอเอาไปตีทดสอบรับแรงในชีวิตจริง พัง นะครับ พังทั้งความปลอดภัยชีวิต ความปลอดภัยของทรัพย์สินเองสำคัญมากนะครับยังไงวันนี้ประมาณนี้นะครับ คลิปให้ความรู้ของเรา เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นยังไงติดตามกันต่อครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว